ไปไสน้อ คือเห็นแต่รถขายของ คนขายไปไส พ่อใหญ่นี่ เอ้า ป๊าด เจ้าขายดีจนเจ้านอนหลับถ่าลูกค้าติ แหม เฮ้ย นอนแตกนอนนอน ลูกฉันแม่ เจ้าขายดีติ
โอ้ย ขายดี ข่อยฝันว่าขายดี
เจ้าฝันติ
เอ้า เจ้าลูกค้าเดี๋ยวนี้เจ้า
เออ ข่อยเห็นแต่รถเจ้าแหม ข่อยนึกว่าเอาไปไสคนขายมานอนอ้าปากเซเวอยู่
โอ้
มาเฮ็ดกับข้าวให้ข่อยนี่ โอ้ย
ข่อยบ่ได้นอนมื้อเช้านี่
เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
ตื่นแต่ดึกๆ ไปหาของนี่แหละ
เออ ไปเอาของเพิ่นสิมานอนเฝ้าลูกค้าจังซี่บ่
โอ้ เอ๊ะ ข่อยหลับสิเย้
โอ้ย ก็สิหลับตัวอ้าปากเฮ็ดเซเวอยู่
โอ้ เป็นไร
ไข่ดาวเด้อมื้อนี้ไข่ดาว
ข่อยคือหลับ
ห่วย ข่อยสิฮู้นำเจ้าติ ข่อยเห็นแต่รถเจ้าเนาะ ลมพัดวีวีอยู่ คนขายไปไสเนาะวะ
เอาหยังเย้ยมื้อนี้
ไข่ดาว ไข่ดาว
ไข่ดาว
ข้าตานอนน้ำลายเหยอยู่หั่นล่ะ
โอ้ สะลึม
เจ้าตื่นยัง
ไข่ดาววะติ
ไข่ดาว
เดี๋ยวอันใดก่อนมา เดี๋ยวข่อยสิเอาอันใดก่อนเดี๋ยวนะ
ยังอีก
โอ้ จุดไฟก่อนเว้ยเย้ย
โอ้ย
โอ้ย คนกำลังตื่นเนาะ คนกำลังตื่นเนาะ
ตั้งขี้ตา
โอ้ ไข่ดาว
ไข่ดาวแซ่บๆ ข้าวเหนียวเจ้าก็มีติมื้อนี้
ข้าวเหนียวก็มีเด้ย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่ เห็นบ่นี่ ใกล้หมดแล้ว
มันคือแห้งโคโลเด้ จกเบิ่งแหน่ มันเป็นจังได๋ มันกินได้บ่
กินได้นี่ นิ่มๆ เลยยาย
เออ
เป็นเม็ดเป็นหน่วยอย่างดี
ไข่ดาว เอาอีหยัง น้ำมันจะใส่ตอนใดเนี่ย
น้ำมันก็ใส่ตอนก่อนนอนนั่นแหละยาย
เจ้าใส่น้ำมันขังไว้เลยบ่
กินได้อยู่ กินได้อยู่ยาย
เจ้านี่เนาะ โอ้ ไข่ดาวคือไข่เจียวเนาะ
ไข่ดาวมันก็แตก
มันคือแตกพ่อค้า มันไข่เน่าติ
บ่เน่าหรอกเว้ย ไม่ว่าเน่าหรอก
แล้วพ่อเจ้าขายบ่ดีแล้วเนาะ ค่าตะนอน รวยหลาย
เอ้ย ตีข่อยไรเอ้ย เจ้า
ไข่ดาว โอ้ย
เจ้าเงินเส้นเนาะ
เจ้าสิว่าข่อยเป็นลูกค้า ข่อยเป็นลูกค้าดีเด่นเจ้าเด้ เจ้าต้องเฮ็ดให้ข่อยแซ่บๆ จ้ะ
นี่ละ แซ่บๆ เลย
เออ เบิ่งพี่น้อง ไข่ดาวแตก ว่ามันไข่เจียวเอาโลด โอ้ย
เห็นบ่
แต่ละนายพ่อใหญ่นี่
มันเป็นสูตรของทางร้านเย้ เป็นสูตรของทางร้านปะ
ใหม่ก้อนสุกแล้วปะพ่อค้า
บ่ใหม่ แหมๆ กำลังแหม
แหมๆ ว่าหั่น เอาละ เขาเจ้าสิว่าเผาไข่ละแถวนี้
เดี๋ยวๆๆๆ
ไข่ดาว บัดมื้อนั้นเนาะ บ่มีควันซูซีมื้อนี้ โอ้ย ไหม้บึ้มๆ เลย
เย้ ซาวหนึ่ง
ซาวหนึ่ง
โอ้ย กลับทาง ข่อยกลับทางให้
มันคือดำคักแท้
มันบ่ดำ เอ้า นี่เด้
ข่อยนาย
หนึ่งซาว หนึ่งซาว เย้ โอ้ย
มีการปีนทางให้เฮาอีก
ได้เลยบ่มื้อนี้เย้
บ่ ใส่นั่นคือเก่านั่นล่ะ
ไม่
ดำปานนี้
ดำจังใดเดี๋ยวนี้
ดำปื้อๆ อยู่
ก่อน โอ้ย ข่อยไปได้อบัดนี้เย้
ไปโลด ไปโลด ใครก็มานอนหลับอาปากเซเวอยู่ แต่ข่อยบ่มาปลุกเจ้านี่ เจ้าบ่ได้ขายได้นี่ไข่ดาวนี่
เดี๋ยวข่อยมาเอาถ้วยเด้อ
เออ
โอ้ย